สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Lovely Sakura นักสืบพี่แตงกวามารายงานตัวแล้ว น้องคนนี้บอกว่า Ranger White เนี่ยเป็นคนที่รวยมากคนหนึ่งแต่ต้องจีบให้ติดก่อนแล้วขอเงิน เอาล่ะ มาลองดูนะคะ หลังจากที่ให้ของกินแล้วกอดเขาไปหลายๆ ครั้ง แปลกจัง ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน ไม่เข้าใจเลยสักครั้ง ทำไมยังขอเงินไม่ได้ล่ะ สรุปนะคะ พี่จีบติด แต่เขาไม่ให้เงินค่ะ เขาไม่เปย์เรา ขอบคุณมากค่ะ ที่ติดตามรับชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย